วันนี้นะคะทุกคนนุกพาทุกคนมาบุกล่าตู้คีบไม่ได้เรียกว่าร้านหรอกเขาเรียกว่าอาณาจักรตู้คีบด้วยทุกคน โกงตู้มันโกง โอ้ย
Okay, alright.
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะอยู่กับช่อง Snook Channel เย้ วันนี้นะคะทุกคนนุกพาทุกคนมาบุกล่าตู้คีบเราอ่ะไปเจอร้านตู้คีบร้านหนึ่งซึ่งเขาไม่ได้เรียกว่าร้านหรอกเขาเรียกว่าอาณาจักรตู้คีบด้วยทุกคน เพราะว่าที่นี่นะคะเขามีตู้คีบมากกว่าร้อยตู้ร้อยอย่าง คือจะบอกว่าเฮ้ยนุกเห็นอะนุกไม่เคยเจอตู้คีบที่เยอะขนาดนี้เป็นแบบเหมือนแหล่งรวมตู้คีบที่แบบไม่ได้มีของแค่ตุ๊กตาอย่างเดียวด้วย มีของหลายแบบเลย gadget เอยมาม่าขนมน้ำอะไรอย่างเงี้ยคือนุกก็อยากดูว่าแบบเออมันเป็นยังไงนุกก็เลยพาทุกคนนะคะ มาเล่นตู้คีบเว้ยสำหรับ อี พี นี้ ซึ่งถามว่าตื่นเต้นไหมตื่นเต้นมาก เพราะชีวิตเนี่ยไม่เคยคีบตู้คีบได้แบบว่าจริงจังเลย ส่วนใหญ่จะฟลุก แล้วไอการฟลุกเนี่ยก็ฟลุกหนึ่งในร้อยอะทุกคน แต่วันนี้นะคะเราจะคีบให้ได้โดยเรานะคะ มีงบให้ตัวเองห้าร้อยบาทนะคะ ก็ไม่เคยเล่นไม่เคยเล่นตู้คีบห้าร้อยบาทเลย ปกติเล่นสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบอ่ะสิบ ยี่สิบ แต่ทุกคนเดี๋ยวยังไงนะคะ เราไปบุกอาณาจักรตู้คีบกันดีกว่า แล้วไปดูว่าวันนี้นุกจะได้ตุ๊กตากลับบ้านกี่ตัว ไปลุ้นกันเลย <laughs> โปรโมชั่นห้าร้อยบาทห้าสิบห้าเหรียญร้อยสิบห้าเหรียญแล้วปกติพันหนึ่งได้กี่เหรียญพี่
พันหนึ่งได้ร้อยเหรียญ
อ๋อร้อยเหรียญอ้าวอย่างนี้เราก็ได้ร้อยสิบห้าดิ
ใช่เขาให้เงินสดเราเราจะคีบเท่าไหร่
รู้ก็ก็เราก็ได้ แต่วันนี้โปรโมชั่นก็ได้ร้อยสิบห้าใช่ปะเราไปเตรียมของเอาตะกร้าเลยดีกว่าว่า
ใช่ค่ะลูกค้าที่มาแล้วบอกว่าที่ที่อื่นไม่เคยได้แต่ที่ได้ที่นี่แหละ
หรอคีบง่ายหรอ ถ้าคีบไม่ได้อะ
ใช่ค่ะ
ยังไงก็ต้องได้สักห้าร้อยพันหนึ่งต้องมีสักตัวนะ
ได้ ได้ใช่ค่ะ
เนี่ยทุกคน งบห้าร้อยบาท นี่ทุกคนเราเอาตะกร้าไปดีกว่าทำเหมือนจะได้เนาะโปรโมชั่น
กดสีชมพู
กดสีชมพู
แล้วก็หยอดแบงค์
ใส่แบงค์ไปห้าร้อยสุดๆ
ใส่ได้ถึง
หนึ่งหนึ่งพันได้ร้อยสิบห้าใช่ปะ แลกคืนไม่ได้นะ อันเนี้ยก็คือต้องหมดจริงๆ นี่อะทุกคน เอาจริงๆมันคือตู้คีบไต้หวันเว้ยที่แบบว่า feel เหมือนเลยคือแบบทุกคนดูดิเขาไม่ได้มีแค่แบบตุ๊กตานะมันจะมีพวกของเล่น ดูดิ อันนี้ง่ายปะ ดูมีรถด้วย บอกแล้วว่ามันมีหลายอย่าง เดี๋ยวพาไปเดินดูก่อน คือก่อนเราจะเล่นเราจะพาทุกคนเดินดู คือจะบอกว่า ดูดิตุ๊กตา ตุ๊กตาก็น่ารัก อุ้ยทุกคนมาม่าหรือว่า เรายังไม่จบที่มาม่าเกาหลี คืออันนี้สมควรนะเพราะอะไรหิว แล้วดูดูอันนี้นี่นุกอยากได้อันเนี้ยแม่มันจะได้ปะ แม่ดูดิอันนี้น่ารักมากอ่ะมันจะได้เหรอวะตู้หนึ่งหยอดเท่ากันปะ เท่ากันทุกตู้เหรอ หนึ่งครั้งหยอดหนึ่งหนึ่งเหรียญหนึ่งครั้งเออทุกตู้เลย ทุกคนแต่ตู้เขาเยอะมากแล้วแบบมันมีหลายอย่างมากเลยอ่ะคือแบบโอ้ my god คือใครมานี่มียาสำลีอ่ะเอ้ยไม่ใช่อันนี้อะไรอ่ะ สำลี นี่ฮะน้ำน้ำ ตุ๊กตา นี่เราพาเดินดู ทุกคนดูลำโพงมีลำโพงด้วยสภาพ อันนี้คือเป็นตู้คีบยุคใหม่อุ้ยทุกคนโปเกม โปเกมอนน่ารักมากดูดิ ดูอันนี้เขามีถังน้ำด้วยมาดูว่าคีบยากปะแอบดูของเขา อุ้ย เฮ้ยมันไม่โหเด้งเดี๋ยวน้ำน้ำทิพย์มาไงวะ เนี่ยก็จะมีขนมเฮ้ยแก้ว มีหูฟังมีเป็ด อุ้ยมันมีความน่ารักบางอย่างอยู่อ่ะดูดิเนี่ยเห็นปะ โอ้ my god นุ้งไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนอุ้ยหมีน่ารักมากเฮ้ยเราจะมาหมีตู้นี้ด้วยคอยดูนุ้งจะเอาหมีนี้กลับบ้านให้ได้ สามสิบแล้วอ่ะ เฮ้ย มันติดแล้วเนี่ยมันไม่ได้เห็นปะ เอ้า ถ่ายทันปะ เฮ้ยเป็นไปได้ไงอ่ะ แล้วหยอดไปห้าสิบบาทเองนะ ชื่อว่าโชคดีทุกคนเดี๋ยวเรานะคะจะไปบุกตู้อื่นกันต่อเว้ยเพราะว่าเราได้ตู้นี้มาแล้วสองตัวในราคาหกสิบบาททุกคนคือได้เยอะได้ได้ยังไงวะปกติไม่เคยคีบได้อ่ะแสดงว่าตู้เขาไม่บิด ตู้เขาโอเคอยู่ไปไปอันอื่น รู้ว่าแบ่งเหรียญได้ปะ เดี๋ยวมันปน ตอนนี้เกิดการประท้วงนะเพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวเหรียญมันหมด แม่ตอนนี้เหลือเท่าไหร่แล้วแบ่งเราเรามาดูกันนะคะว่างบ หนึ่งพัน บาท จะได้กลับบ้านกี่ตัวแต่ก่อนอื่น safe safe มาม่าก่อนแล้วกัน ไม่เอาเหรียญเดียวได้นะเดี๋ยวคนก็เดี๋ยวก็ตกใจ แต่คือนุ๊กบอกตรงว่านุ๊กก็ตกใจเหมือนกันเวลานุ๊กได้ เอารถอะไรอ่ะเอารถอะไร
เอา
ไม่ง่ายอะ ยี่สิบไหมล่ะลงทุนเยอะยี่สิบ ยังปกติห่อเท่าไหร่ ปกติอ่ะ ห่อละหกสิบหรอ เฮ้ย ขอแล้วสี่สิบบาทเยอะไปแล้วตู้เนี่ย อันนี้ไก่ใช่ไหมพี่ สีม่วงเอาสีม่วง
ไม่ว่าสีเขียวง่ายกว่าเปล่า
โคตรตั้งใจนะ เขาตั้งให้เมื่อกี้ไปทำนอนละ อะไรอ่ะ จะสามสิบแล้วนะ โกงตู้มันโกง เอียงหมดแล้วไอ้ที่เมื่อกี้เขาตั้งอ่ะพี่ตั้งใหม่เดี๋ยวป่ะ ถ้าขนาดนี้ยังไม่ได้อะไอ้หนูไปนอน เดี๋ยวพี่ดูหนูนะ รอแล้วสด โอ้โหทุเรศ อุ้ยเสียงดังลั่นร้านเขาเลยอ่ะขอโทษค่ะ เสียงดังลั่นร้านเขาเลยอ่ะขอโทษค่ะดีใจเกินอ่ะ ทำได้ไง คนคือตอนนี้นุกได้ของนุกมาแล้วก็คือหมีกับตุ๊กตาตามที่นุกอยากได้เลย ซึ่งจะบอกว่านุกแบบวีดวาดังมากเลยตอนที่นุกได้ของนุกอยากได้อะแต่ว่ามันมีอีกแต่นุกกำลังเดินหาอยู่ว่านุกอยากได้อะไร เดี๋ยวเราไปเล่นกันต่อดีกว่าทุกคนมันแบบเดือดมากเลยอะสนุกมากด้วยโอเคทุกคน เดี๋ยวเราจะมาตู้นี้กัน อันนี้เป็นสายชาร์จนะนุกว่าไม่น่ายากมาก คือตอนนี้เหรียญเราอะค่อยๆทยอยลดลง นุกก็ไม่รู้จะเอาสายชาร์จไปทำอะไรเหมือนกันวะอันนี้เรา advance มากเลยนะเราทำไปเราคีบไปแล้วเราก็ เอ้ยอันนี้มันจะหล่นแล้วอะโอ้มันไปไม่ถึงนี่มาแล้ว คือเอาไปทำอะไรวะเนี่ยยังไม่เข้าใจตัวเองเท่าไหร่ อยากลองอยากลองอันเดียวพอ ทุกคนเรามาลองตู้นี้อีกสักเหรียญสิ ตอนนี้เหรียญเราเหลือเท่านี้นะ แล้วของที่เราได้มาก็มีแค่สามชิ้นเอง เป็นของเราสองชิ้นของแม่ชิ้นนึง มันต้องมีสมาธิจริงๆ เฮ้ย ไม่เด้งลงวะ ได้แน่รอบเนี้ย เอ้ย ตู้นี้ต้องได้ เหรียญเดียวทุกตู้เลยไหม ยอดเลย เหรียญเดียวครับท่านผู้ชม เหรียญเดียว ออกแนวเริ่มเซียนว่ะ เดี๋ยวตัวเดียวเป็นไงพี่เหรียญเดียว นี่ทุกคนตอนนี้นุกได้ของเต็มเลย ได้กี่อย่างแล้วหนึ่งสองสามสี่ชิ้นแล้วนะ โอ้ย <laughs> นี่ทุกคนเราได้มาทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าตัว อันนี้คือของเรานะ ซึ่งดูของแม่ <laughs> อันนี้ได้ตุ๊กตาลงมา เพิ่งมาทำแต้มล็อตหลังเลยล็อตหลังตรงนี้ อันนี้ล็อตแรกล็อตแรกได้สามตัว อันนี้ของจริงครับ ผมได้เองครับ คือทุกคนตู้คีบง่ายกว่าที่คิดนะเอาจริง ทุกคนนี่นะคะ เราได้ทั้งหมดมาเก้าอย่างทุกคนในงบ หนึ่งพัน บาทนะ เอาจริงเออนุกแต่นุกแบ่งกับแม่เว้ยคือพันหนึ่งอะนุกอะเล่นกับแม่ แต่เอาจริงแบ่งกันคนละห้าร้อย แต่ว่านุกว่ามันไม่ห้าร้อยหรอกที่นุกใส่ใส่อะโอกาสได้อะ เอาเป็นว่าได้มาเก้าตัวในงบ หนึ่งพัน แล้วกัน เพราะว่าก็ไม่รู้ว่าเล่นไปกี่เหรียญเหมือนกัน แต่รู้ว่าพันหนึ่งอะได้มา อันนี้คือเก้าตัวนี่ของนุกนะ ของแม่อีกเจ็ดก็สนุกมากทุกคนใครที่อยากมานะคะ ก็สามารถมาได้เลยเดี๋ยวนุกแปะพิกัดของเล่นที่นี่ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะ คือตู้คีบที่เนี่ยนุกบอกได้คำเดียวว่ามันอะไม่ได้คีบยากขนาดนั้นปกติอะ ถ้าคีบตามห้างอะนุกคีบไม่เคยได้เลยนะ แต่เนี่ยนุกว่าเหมาะกับการมาแบบเล่นเอาความสนุกความบันเทิงให้ตัวเองแต่ได้ของแน่ๆด้วยนุกว่านะ ไม่นุกว่าก็นุกได้ของ ก็นั่นแหละ เรียกว่ามันได้มาง่ายกว่าที่คิดแล้วกัน ตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้สักตัวเลย แต่สรุปแล้วเราได้มาเยอะพอสมควรเลยตั้งแต่คีบตู้ ตั้งแต่เราเล่นตู้คีบมาครั้งนี้คือเยอะที่สุดในชีวิตแล้ว ก็รู้สึกว่ามันเป็นที่ที่ทำให้เราจะลงใจสนุกสนานเฮฮาเขาก็บริการดีนะ แบบอยากให้เขามาเลี้ยงตุ๊กตาให้ใหม่เขาก็มาเลี้ยงให้ใหม่ด้วยนะ ก็สามารถบอกเขาได้ นั่นแหละค่ะ ก็ถ้าใครอยากมานะคะ เดี๋ยวหนูแปะพิกัดไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ ใครชอบคลิปนี้นุกฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กด Super Thanks ด้วย คลิปหน้าจะพาไปที่ไหนรอติดตามเลย วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย